สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องสบายสบายสไตล์ต๋อมแต๋ม มื้อนี้ต๋อมแต๋ม วันฝนตกปล่อยๆนะพี่น้องมื้อนี้ต๋อมแต๋มสิพามากิน นึ่งกบสมุนไพรพี่น้อง กบครับมาตะบ้านครับก็สิมี ตะไคร้แล้วก็กระเทียม พริกแห้งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ตำให้เข้ากันแล้วก็หมักใส่กบพี่น้องแล้วก็มี บักบวบ ก้อนพันหนึ่งนี่บักใหญ่นี่พี่น้องพันหนึ่งเรียวได้ซ้ำนี่แหละครับ เนี่ยครับมาพี่น้อง มาบดเลยบ่เนี่ย หนึ่งกบหนึ่งกบ ลองสดน้ำก่อนพี่น้องสดน้ำก่อน อืมสุดยอดเลยพี่น้อง <coughs> นี่กบพี่น้อง หนึ่งกบครับเนี่ยครับอืม กระดูกอ่อนๆครับ เอากระดูกออกแล้วนะพี่น้องเด้อ จะจะกินลงไปแล้วไม่ย่อยนะ นี่เป็นตำหุ้งครับเนี่ย อืม อันนี้ก็จะเป็นน้ำ น้ำหมักนะพี่น้องเนาะออกจากกบ โอ้สุดทนนั่นเลยพี่น้อง ผมมีกินข้าวเลยพี่น้องหมักใส่ ตะไคร้ อันนี้ก็จะเป็นบวบนะพี่น้องเนาะบวบเนี่ย อืม นี่ก็ติดเผาพี่น้องหนึ่งห่อนๆกันครับ หนึ่งห่อนๆ นี่กบครับพี่น้องกบกบ หักเป็นตัวแล้วพี่น้องถึงตัวเลยนี่ครับ กบหน่อยพอดีพี่น้องกบหน่อยพอดี กำลังแซ่บ โอ้ยังแซ่บเลย มาเด้อพี่น้องเด้อทุกผู้ทุกคน กินหนึ่งกบ น้ำต๋อมแต๋ม มาแล้วครับกาซึกโจมตีแล้วได้กิน แมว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 มาแล้ว โอ้โดนโดนกินเทียพี่น้องขออย่าใส่มือเลยพี่น้องเด้อ โดนโดนกินเทียเนาะ มันจะได้กินง่ายนะครับกบแบบกบบ้าน อืม โอ้ยังแซ่บเลย เนี่ย โอ้ส่วนน้ำโกโก้เลยพี่น้อง น้ำมักมาแล้ว <coughs> อืม นี่เป็นตำหุ้งพี่น้อง ส้มตำ ตำเองเบิดเลยพี่น้องเฮ็ดเองเบิดครับ หนึ่งกบสมุนไพร มาจากบ้านนะพี่น้อง ตรงนี้เขากำลัง บ้านทองพี่น้อง กลับบ้านฝนตกทุกมื้อทุกมื้อพี่น้องพายุเขาช่วงนี้ หนึ่งกบหน่อยประมาณเจ็ดตัวพี่น้อง เดี๋ยวครับใส่ ตำตะไคร้ตำหยังใส่บนน่ะสมุนไพรพี่น้อง โอ้ขาอง ผู้ใดมาขาองมาทางนี้เลยพี่น้องไม่เป็นขาอง นั่นเด้อขาองกบ โอ้ยังแซ่บยังแซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินหนึ่งกบน้ำต๋อมแต๋มนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเมนูผัดกบแล้วมั้ยเอามาหลายอยู่พี่น้อง โอ้หนึ่งแป๊บเดียวพี่น้องกบหน่อยพอยดีดี นี่เป็นบวบพี่น้องบวบ บวบบวบบวบ อืม ว่า ท่ามกลางธรรมชาติพี่น้องมีฝนตกไปไปเหมือนมือเลย พายุเขาแล้ว บักยางเสียบเลยพี่น้องเอ้ย ยางเสียบยางเสียบ ที่หาโมงกับสิพากันตื่นเต้นนะพี่น้องเนาะ วันนี้วัน วันหวยออก โอ้ขาอม คลิปนี้ฝากไว้จะมีนะพี่น้องเด้อเมนูหนึ่งกบ ขอมาเราอย่าลืม กดไลค์กดติดกดแชร์กดติดตามพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ที่นี่แหละครับแซ่บบักครับพี่น้องสวัสดีครับ